สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้ผ่านมาทางปั๊มน้ำมันนะคะคุณผู้ชม มื้อนี้บ่าวเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีนะคุณผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นจะมาเอาลอตเตอรี่ เพิ่นมาเอาตัวใด แม่หมูจะพาลงไปเบิ่งนะคะคุณผู้ชม เพื่อได้โชคนำกัน งวดวันที่หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
เอายังหลายอยู่ท่านผู้ชม
นี่ค่ะคุณผู้ชม มาเบิ่งนำกัน
นะครับ มาเบิ่งนำกัน จะเอาตัวเลขที่บ่าวเฒ่าฝันเออ
ค่ะ
ฝันดีฝันคักนะครับ เอาเห็นแล้วพอคามีหาเจ็ดเก้าบ่ห้าเจ็ดเก้านะบ่าวเฒ่าเห็นแต่หาเก้าเจ็ดหาเจ็ดเก้ามีบ่
เจ็ดเก้า
ชุดเจ็ดเก้ามีบ่หาเจ็ดเก้า
มีแต่แปดเจ็ดเก้าบ่
อืมนั่นดิครับโอ้เอา
มีอยู่ครับ
โอ้หกเจ็ดเก้า
พอคามาเบิ่งหน่อย อืมเอามาอีก
ครับ
ห้าเจ็ดเก้าท่านผู้ชม เลขฝันบ่าวเฒ่านะครับฝันมาได้ไปวัดล่างพ่อปู
ครับ
นี่
โอ้ ได้พอดีเลย
พอดีห้าเจ็ดเก้าดึงมาเลยครับ ชุดชุดครูมีบ่ชุดครูมีบ่หาเจ็ดเก้า
บ่มีครับบ่มี มีแต่เจ็ดเจ็ดเก้าครับผม
มีแต่เจ็ดเจ็ดเก้าอืม
หาเก้าเจ็ดบ่ได้
อืมกับหาเก้าเจ็ดอันนี้เจ็ดเก้ามีตัวใดเนี่ยมีแปดเจ็ดเก้า
แปดมีเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเก้า
มีหก
หกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าโอ้นี่งามนี่หกเจ็ดเก้าเราอยากได้หาเจ็ดเก้าอยู่นี่มีแต่หาเก้าเจ็ด
ครับผม
เอาเอาหาเก้าเจ็ดมาครับตกกลับไปนำห้าเก้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมสามห้าศูนย์นี่บ่สามห้าศูนย์อันนี้ก็เลขฝัน
เอาตัวกลับบ่ จะสี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์เอาอะไรเบิ่งพอค่ะ
แปดห้าศูนย์
บ่มีครับอืม
สี่ห้าศูนย์ใบไทยบ่เป็นสามห้าศูนย์บ่
สี่ห้าศูนย์ เอาขึ้น นี่เด็กโอ้
นั่น
ได้พอดีเลย
นี่ท่านผู้ชมสามห้าศูนย์นี่ก็เลขฝันอ่านะครับแล้วก็เลขทูปป้าเขาจะเอาเลขทูปนำเลขทูปห้าสามเก้าห้าสามเก้าพอค่ะนี่สี่สามเก้าตรงนี้อยู่แล้วห้าสามเก้านี่ใบทะใบต่อกันเนี่ย
บ่คือครับห้าสามเก้า
เอาผมมีป่ะ
ครับผม
นี่ท่านผู้ชมเลขทูปห้าสามเก้าโอ้สองสามเก้าสี่สามเก้า
อันนี้ก็เจ็ดสามเก้า สองสามเก้า
เจ็ดสามเก้าสองสามเก้าอืม บ่าวเฒ่าเจ้า เจ็ดเก้านี่แหละพ่อค้าเอานี่พ่อค้า เจ็ดเจ็ดเก้า หกเจ็ดเก้า อืม เลขฝันฝันได้หาเจ็ดเก้า แบบชุดนี่แบบชุดแบบชุดได้
อืม
ได้แต่หาเก้าเจ็ด
ครับ
แบบชุดมีมีคู่ใดครับผม
เจ็ดเจ็ดเก้าครับ เจ็ดเลยสุดเดียว
เหลือชุดเดียว
ครับผม
สี่สองสี่เจ็ดเจ็ดเก้าเอาดึงมาเลยครับ เจ็ดเก้า ท่านผู้ชมเลขฝัน ที่จริงอยากได้หาเจ็ดเก้าหาเจ็ดเก้าได้อยู่ เน้นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดได้ท่านผู้ชมได้หาเจ็ดเก้าได้ได้ตรงๆใบหนึ่ง นะครับ อันนี้ได้ได้เป็นเจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็ สามห้าศูนย์นี่ก็เลขฝัน หาเก้าเจ็ดนี่ได้ตกกลับ นะครับ สามเก้ามีตัวใดเนี่ยสามเก้า
สี่สี่สามเก้า อันนี้เป็นเจ็ดสามเก้าหนึ่งสามเก้าสองสามเก้าครับ
อืม หาสามเก้าว่ามีเนาะ
ครับ
โอ้เก้าศูนย์แผงแผงเราหลายเลยครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ย อันนี้ศูนย์เก้า
โอเค
เก้าศูนย์เพิ่นก็ยังยัง อืมอีกเก้าศูนย์ก็ยังยังเก้าเก้าศูนย์ อืมหกเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์โอ้ ศูนย์ศูนย์เก้านี่ไหมแม่หมูหยิบตัวไหนแม่หมู
นี่เด้
แม่หมูเอา
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้ากับโอ้ยอันนี้คืองามเท่านี้ไหม นี่ไหม จะหาเท่านี้ เอาสองคู่
อืม แปดห้าเก้า ห้าห้าสามนี่แม่หมู
<laughs> เลขมาก
เอาคู่บ่าฝากบ่าวถอมาอยู่ทำชมคู่บ่าวาถามีสามสี่หนึ่งกับสามสี่สองเอามาเห็นนะ มีบ่ปะค่ะ
สี่
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่งสามสี่สอง
หนึ่ง สี่สี่หนึ่ง
มีแต่สี่สี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่ง
แบบนี้สามครับผม
บ่มีสาม คู่บ่าวัดป่าบอกเอาสามสี่หนึ่งกับสามสี่สองมาเห็นแน่ มีแต่สี่สี่หนึ่งห้าสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สองแปดสี่สองแปดสี่สอง แปดสี่หนึ่ง บ่าวเฒ่าเจ้าตัวนี้อีกท่านผู้ชม เจ็ดเก้าเอาเจ็ดเก้าอีก เจ็ดเจ็ดเก้าเอา เอานี่ครับ หกเจ็ดเก้าหาเจ็ดเก้าว่ามีเอาหกเจ็ดเก้า
สองใบได้ไหมครับ
อ่ะดึงมาเลยครับผม อ่า นี่ครับเอาต่อผลให้นะพอค่ะอ่า ครับ
อ๋อโอ้
อืม นี่ครับ
เออบ่าวเฒ่าหาห้าเจ็ดเก้าบ่บ่าวเฒ่า
แมนเน้นคือเจ็ดเก้าได้ท่านผู้ชมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวนี้ละ
แม่หมูผู้ได้ตัวนาของบ่าวเฒ่าเด้
อืม
เจ็ดเก้าห้า <laughs> เอาเป็นตัวนาเลย
ท่านผู้ชมเน้นเจ็ดเก้าเพราะฝันเลยคักเห็นคักหาเจ็ดเก้านี่ นะครับ กสามหาศูนย์นี่ก็เลขฝัน นะครับ จะเน้นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ได้หาได้ตกกลับได้หาเก้าเจ็ดตกกลับ ที่จริงอยากได้หาเจ็ดเก้า นะครับหาเจ็ดเก้าได้ใบเดียว นี่ ท่านผู้ชม ห้าเจ็ดเก้าได้หนึ่งใบ ครับ เน้นชุดนี้ครับเน้นเจ็ดเก้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่าวเฒ่าเน้นเจ็ดเก้านะครับ
มีสามหกเก้าบ่พอค่ะ สามหกเก้า
เจ็ดเก้าแบบชุดหมดแล้วนะครับ อืม
นี่ครับ
เออเอามาสามหกเก้าได้
โอ้สามหกเก้า อันนี้ของแม่หมู
เอาแม่หมู
อืม ของแม่หมูมี แปด ห้าเก้าห้าห้าสามสามหกเก้าฟันดีติหรือยังไง เออ
เดี๋ยว ยังบ่ฝัน
แม่หมู
ยังบ่ฝัน
เออ
อ่ายังบ่ฝัน
อาย้ำมาพี่แม่หมูย้ำมาพี่
อย่าไปใส่ นี่บ่
หรือว่าฟันดีนะว่า
บ่ค่ะยังบ่ฝัน <laughs>
เออ เอานะครับ
อ่านี่ค่ะ
เน้นเจ็ดเก้าแต่ว่าเหลือจากใบนี่พ่อค่ะ
อันนี้ของแม่หมู
เดี๋ยวอยู่สองใบ
เอาไปมาลดบ่าวเฒ่า
เอาเอาให้หมดเนี่ยพ่อค่ะนี่เจ็ดเก้านี่ดึงมาหมด เอาหมดเลยตัวนี้เจ็ดเก้านี่ อืม อืม เจ็ดเก้าเอาหมดท่านผู้ชมเก้าเจ็ดก็งามงาม ตอนเน้น เจ็ดเก้าเจ็ดนี่หาเจ็ดเก้าอยู่วะ หกเก้าเจ็ด สาม สามเก้าเจ็ด มีสามเก้าหาวะเอา หาสามเก้าว่ามีเอาสามเก้าหาก็ได้พอข่าผมดู
สามเก้าห้า
เก้าห้า
อืม
มีแต่หกเก้าห้านะ
นี่
บ่มี
หกเก้าห้า
โอ้มีแต่หกเก้าสาม สามเก้าสาม หกเก้าสามเจ็ดเก้าสาม อืม สามเก้าสี่ หกเก้าห้า หกเก้าห้าไม่หมูคือเบา
ใส่
เอาไม่หมูเอาแปดแปดเก้าห้า
เอาแปดเก้าห้า แปดห้าเก้า
อืม ห้าสามเก้ามีบ่อยู่นี่
เจ็ดเก้าห้าแปดห้าเก้า
ไม่บ่ค่ะมีแต่สี่สามเก้า
ห้าสามเก้าบ่มีครับ
อืม อยู่นี่เด้
มีแต่หนึ่งกับเจ็ด
มีแต่สองสามเก้าเจ็ดสามเก้า อืม เลขถูกท่านผู้ชมอยากได้สามหาเก้าสามเก้าหาก็ได้ มีแต่เจ็ดเก้าสามหาเก้าสามก็ได้บ่มี อืม อันนี้ก็มีแต่สามเก้าสาม ห้าเก้าสามบ่มี หกเก้าห้าผู้ใดอยากได้เก้าศูนย์เหลือหลายเด้อท่านผู้ชมเนี่ยคุณนะเก้าศูนย์ เก้าศูนย์คืองามตัวนี้ คุณนะศูนย์เก้าศูนย์นี่นะ ศูนย์เก้าศูนย์ อันนี้ของแม่หมู
ค่ะ
แปดห้าเก้าห้าห้าสามสามหกเก้า เพิ่นฝันดีแต่เพิ่นอุบไปก่อน
<laughs> อุบไปก่อนอุบไปก่อนค่ะผู้ชมเดี๋ยวจังถ้าฟังน้ำกัน
อ่า อุบไปก่อน
อ่าในของบ่าวเฒ่านะคะ
อ่า
แคปหน้าจอเลยนะคะ เพื่อได้โชคน้ำเพิ่นนะคะ
อืม
เป็นแนวทางความฝันบ่าวเฒ่าเพิ่นเลยมาหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ห้าศูนย์ทั้ง เอา สามศูนย์ห้าก็มีตัวนี้
นั่นดิสามศูนย์ห้า
ดึงมาดูราคาเนี่ย เนี่ย
ศูนย์
อ่านี่ครับชมมาจากได้สามห้าศูนย์มีสามศูนย์ห้าเอาหามันหมานหาได้โชครางวัลใหญ่ อืมนี่ ที่จริงอยากได้สามห้าศูนย์มีสามศูนย์ห้า
ทั้งหมดจากใบ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองใบ
สิบสองใบ
แต่ เจ็ดเก้านี่เบ้าทอเอาเมดท่านผู้ชมอยู่แผงเพิ่นเจ็ดเก้าเอาเมด
มีเท่าไหร่เอาหมด
ที่จริงอยากได้หาเจ็ดเก้า อ่า
เอาค่ะผู้ชมเพื่อได้โชคน้ำกันนะคะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองมาปะค่ะ
สิบสองใบ <laughs>
แผงนี่เคยมีรางวัลใหญ่บ่พ่อมีคนเคยถูกรางวัลใหญ่บ่
มีเด็กร้านที่สองอยู่ครับ
รางวัลที่สองอยู่
โอ้
โอ้
งวดนี้รางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของแม่หมูเด้อพ่อค่ะเด้อ
อ่า
<laughs>
แผงเพิ่นแผงนี้ถูกรางวัลที่สองนะท่านผู้ชมเด้อ ครับมีถูกรางวัลที่สองเอานี่แหละครับบ่าวเฒ่ามาหานี่แหละหาหาเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเอาหมดนะครับเจ็ดเก้าได้อยู่ สองสี่หกได้เจ็ดใบเก้าเจ็ดสองใบเพราะว่าบ่าวเฒ่าอยากได้หาเจ็ดเก้า ท่านผู้ชมทั้งหมดสิบสองใบก็มีเอาเก้าเจ็ดกับสามศูนย์ห้าสามห้าศูนย์นี่แหละ สามศูนย์ห้าสามห้าศูนย์เลขฝัน อยากได้ ห้า สามเก้า บ่มีท่านผู้ชมห้าเก้าสามกับบ่มี อ่า นะครับเอานะครับให้โชคให้มัน
ค่ะ
นะครับพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมนะครับผม
อ่าท่านผู้ชม ก็ได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นเอาตัวใดเนาะคะเพิ่นหยิบตัวใดเพื่อได้โชคนำเพิ่นนะคะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ